สวัสดีค่ะ พบกับช่องใครๆก็ทำได้ Channel by yui กันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้ยุ้ยจะมาชวนทำไข่ตุ๋นทรงเครื่องเนื้อเนียนกันค่ะ จะทำไว้ทานเองหรือจะทำขายก็ดีนะคะ เราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันได้เลยค่ะ บอกเลยว่าทำง่ายมากๆ เทคนิคการทำให้ไข่ตุ๋นเนื้อเนียนอยู่ท้ายคลิปนะคะ ให้หาแก้วมาหนึ่งใบ ยางวง เพื่อที่จะมาตวงส่วนผสมของไข่กันค่ะ สูตรนี้จะใช้ไข่ไก่สามฟองนะคะ เป็นไข่เบอร์เล็ก พอเราตอกไข่ลงไปแล้วนะคะ ให้นำยางวงมาวัดระดับของไข่ค่ะ เราจะใช้ยางวงมัดให้เท่ากับปริมาณความสูงของไข่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำที่ปริมาณเท่ากับไข่นะคะ จำนวนสองเท่าหรือสองครั้ง การตวงไข่แบบนี้ไม่ว่าจะทำกี่รอบจะทำให้ไข่ตุ๋นของเราก็จะคงความนุ่มเนียนทุกครั้งค่ะ ใส่ผงปรุงรสชิมรสชาติตามชอบค่ะ ในสูตรนี้ใส่หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็กรองน้ำใส่ลงไปในเนื้อไข่ค่ะ ผสมให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็นำไข่มากรองค่ะ เพื่อให้ไข่มีเนื้อเนียน ตักใส่ฟอยล์หรือใส่ถ้วยก็ได้ค่ะ ก่อนที่เราจะผสมไข่ให้ตั้งน้ำไว้ก่อนนะคะ จะได้ไม่เสียเวลา นำส้อมมาจิ้มฟองอากาศที่อยู่บนเนื้อไข่นะคะ น้ำเดือดแล้ว นำไข่ของเราไปตุ๋นได้เลยค่ะ ใช้เวลาตุ๋น สิบถึงสิบห้า นาที แล้วแต่ขนาดของถาดฟอยล์หรือถ้วยค่ะ พอไข่เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็มาตกแต่งหน้าไข่ตุ๋นกันค่ะ ใส่ท็อปปิ้งที่เราต้องการได้เลย หลังจากนั้นเราก็นึ่งอีกประมาณ ห้า นาทีค่ะ เพื่อให้เห็ดหอมของเราสุก เสร็จแล้วค่ะ ไข่ตุ๋นเด้งๆ เนื้อเนียนๆของเรา ขายในราคา ยี่สิบ หรือ ยี่สิบห้า บาท แต่ละพื้นที่อาจจะขายไม่เท่ากันนะคะ การใช้หม้อหุงข้าวเราไม่สามารถปรับไฟได้นะคะ
จะมีความร้อนเพิ่มขึ้นตลอดเวลาค่ะ
เวลาเรานำไข่ตุ๋นลงไปแล้วนะคะ ทำให้ไข่ตุ๋นของเราฟูไม่สวยเนื้อไม่เนียนนะคะ เทคนิคทำให้ไข่ตุ๋นเนื้อเนียน โดยการที่แง้มฝาไว้นิดนึง ไม่ต้องปิดฝาสนิท
เพื่อให้ไอน้ำไม่เยอะจนเกินไป จะช่วยให้ไข่ตุ๋นของเรามีเนื้อเนียนค่ะ
ส่วนอันนี้คือปิดฝาไว้ไม่ได้แง้มฝา เนื้อของไข่ตุ๋นจะมีฟองอากาศฟูๆ จะไม่เนียนค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไข่ตุ๋นทรงเครื่องของเราทำง่ายใช่ไหมล่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย